ต่อจากนี้ไปท่านจะได้ฟังการบรรยายธรรมะในหัวข้อเรื่อง ใครจะเลือกตายเกิดหรือตายสูญ ซึ่งบรรยายโดยท่านพระโพธิรักษ์ บรรยายณที่วัดนรนาถเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2515 ขอเชิญท่านรับฟังได้แล้วครับ
ที่อาตมาได้ตั้งชื่อ ของเรื่องที่จะพูดไว้ว่าใครจะเลือกตายเกิดหรือตายสูญนั้น ที่จริงไม่ใช่อาตมาตั้งทีเดียวหรอก คุณสมพงษ์ เป็นคนกล่าวขึ้นเอง ว่า จะให้ตั้งชื่อเพราะคราวที่แล้วไม่มีชื่อ พอไม่มีชื่อก็บอกว่าให้อาตมาตั้งชื่อหรือว่าเราควรจะตั้งเรื่อง อาตมาก็ไม่ได้ตั้งเรื่องคุณสมพงษ์ก็ยกตัวอย่างว่าควรจะตั้งชื่อเรื่องเช่นว่าใครจะเลือกตายเกิดหรือตายสูญอาตมาก็ตั้งไปสิจะใครจะเลือกตายเกิดหรือตายสูญนะ ก็เลยตั้งขึ้นมา ได้ชื่อหนึ่งแล้วทีนี้มันจะต้องมีสองเสาเสาหน้าอีกเสาหนึ่ง อาตมาก็ถามว่าใครจะฟังเรื่องอะไร คุณ วิจิตราใช่ไหม ก็เลยบอกว่า อย่าฟังเรื่องผีอ้าวผีก็ผีก็เลยตั้งเป็นสองชื่อไม่ใช่อาตมาตั้งเองสักชื่อหรอก ใครจะตั้งก็ได้พวกคุณนั่นแหละตั้งเองอยากฟังเรื่องอะไรอยากเอาเรื่องอะไรจะตั้งชื่อมาบ้างก็ได้เอาเสาต้นเดือนใครจะตั้งอะไรก็ค่อยตั้งตามกันมาเสาต้นเดือนเสาที่สองเสาอะไรต่อๆไปใครจะตั้งเรื่องอะไรก็ตั้งขึ้นมานะแล้วอาตมาก็จะพยายามมาแจกแจงในมุมเหลี่ยมต่างๆมันจะได้ครบเหลี่ยมครบมุมทุกเหลี่ยมทุกมุมเพราะธรรมะนั้นเหลี่ยมมุมไหนมันก็เป็นวัฏฏะเหลี่ยมมุมไหนก็เป็นวัฏฏะเป็นเมื่อเราอธิบายครบปริวัติมันแล้วเสร็จแล้ว มันก็จะรู้สภาพสิ่งนั้นอย่างชัดไม่ไปไหนเสียแค่เราขีดวงรอบของมันไว้หมดครบปั๊บไม่ดิ้นแล้วตัวนี้ชัดเจนเลยอยู่ในเอกภพนี้ชัดเจนจุลินทรีย์ตัวหนึ่งก็เป็นเอกภพอันหนึ่ง โตขึ้นมากว่าจุลินทรีย์เป็นสัตว์ที่ เป็นสัตว์ เซลล์เดียวขึ้นมาก็เป็นเอกภพอันหนึ่งโตขึ้นมาแล้วถ้าเรารู้มุมเหลี่ยมของเอกภพของ สัตว์เซลล์เดียวเราก็รู้โตขึ้นมากับสัตว์เซลล์เดียวมีสัตว์หลายๆเซลล์มีหลายเซลล์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกโตขึ้นมาอีกเรารู้รอบทุกเหลี่ยมทุกมุมของมันหมดทุกจุดก็รู้ไอ้ตัวนั้นอีกมาอีกแล้ว โตขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นไปอีกเราก็รู้รอบเลยว่าไอ้ขนาดโตขึ้นมามันมีอะไรเพิ่มขึ้นเหลี่ยมมุมมันหมุนกลับไม่หมุนกลับหมุนทวนไม่หมุนทวนเราก็รู้ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งโตได้ปรุงแต่งมาเป็นตัวเราทั้งตัวนี่เราก็รู้เราก็เห็นเอกภพอันนี้ รู้เอกภพอันนี้ เข้าใจเอกภพอันนี้ได้รอบถ้วน ก็เป็นสบายที่สุดพอเรารู้มากจนกระทั่งถึงแม้กระทั่งว่านี่แหละกายยาวาหนาคืบกว้างศอกนี่รู้เอกภพนี้ชัดเจนทุกเหลี่ยมทุกมุมแล้วแล้วก็ มันก็เป็นที่สุดท้ายถึงแก่เอวัง เป็นอย่างนั้นถึงที่สุดท้ายถึงแก่เอวัง ได้ นะเป็นที่สุดท้ายเอวัง ดังนี้ ทีนี้เราก็มาพูดให้มันตรงหัวเรื่อง ใครจะเลือก เอาตายเกิดหรือตายศูนย์อาตมาไม่ว่า นะใครจะเลือกเอาอันไหนอาตมาไม่ว่า แต่อาตมาจะอธิบายทั้งตายเกิดและตายศูนย์ใครจะเลือกเอาอันไหนเชิญนะ เรามาเริ่มกันที่ตายเกิดซะก่อน เรามาเริ่มกันที่ตายเกิดซะก่อน ที่เราเถียงกันอยู่ทุกวันนี้นี่เราเถียงกันเรื่องว่าตายเกิดหรือตายศูนย์นั่นน่ะ เถียง เพราะเหตุว่าเราไม่รู้ เราไม่เข้าใจ เราไม่เอาจริง ก็เถียงกันไป แต่ผู้ที่เข้าใจแล้วและเอาจริงแล้วก็ไม่เถียง ไม่เถียง ก็เลิกกันเลิกเรื่องเถียงเรื่องอะไรไม่เอาใครจะเถียงไม่เถียงอะไรก็ช่างใคร เพราะฉะนั้น ต้องมารู้มาให้ละเอียดว่าตายเกิดเป็นอย่างไรตายศูนย์เป็นอย่างไร ถ้าใครจะไปบอกว่าไอ้ตายเกิดมีไหมตายศูนย์มีไหม ไอ้อย่างนั้นแล้วแล้วก็ มันมีอยู่ทั้งสิ้นทั้งมวล นะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ ท่านบอกไว้กับ ท่านตรัสกับวัชโคต ท่านบอกว่าดูกระวัชโคตดูกระวัชชะท่านไม่ได้เรียกโคตหรอกท่านเรียกดูกระวัชชะ คำว่าตาย และเกิดนี้ เราตถาคตบัญญัติใช้แก่ผู้ที่มีอุปาทาน ฟังให้ดีนะ คำตรัสของพระพุทธเจ้า คำว่าตายและเกิดนี้เราตถาคตบัญญัติใช้แก่ผู้ที่มีอุปาทาน เท่านั้น หาได้บัญญัติแก่ผู้ไม่มีอุปาทานไม่ นะ เพราะงั้นผู้ใดไม่มีอุปาทานแล้วใครจะไปว่าตายว่าเกิดจะเอาตายกับเกิดไปเถียงกันยังไงก็ช่างอาตมาว่าตายกับเกิดเรื่องเดียวกันนะ อาตมาว่าตายกับเกิดเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นผู้ใดยังไม่เข้าใจก็เถียงกันตายเกิดตายศูนย์ตายศูนย์ตายเกิดตายอะไรก็ตามแต่เถียงกันอยู่นั่นน่ะผกผันกันอยู่นั่นน่ะเพราะฉะนั้นเราไม่เถียงถ้าเราเห็นอนัตตาแล้วเรารู้ว่านี่เริ่มต้นนี่ต่อมานี่ก็อันนี้นี่แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้เป็นเรื่อยไปเลยเป็นปฏิจจสมุปบาทเรื่อยไป เราก็รู้ความเรื่อยไปเหล่านั้น ถ้ามันจะครบวงเราก็จำกัดเข้าไปเป็นสามก่อน1 2 3เรียกว่าไตรลักษณ์ ไอ้ครบวงก็เป็นสามเนี่ยเป็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นสาม สภาพนี้เกิดเป็นรอบแรก พอรอบสามนี่เกิดเป็นรอบสามอย่างโตขึ้นไปอีกยกกำลังสาม เรียกว่าปริวัติสาม ท่านก็เรียกว่าเป็นรอบที่ใหญ่ขึ้นไปอีกซึ่งเป็นสภาพหมุนรอบเชิงซ้อน อาตมาใช้คำว่าสภาพหมุนรอบเชิงซ้อน อาตมาแปลคำว่าปริวัติสามเป็นอย่างนี้ เพราะว่าปริวัติสามนี่มันไม่ใช่ไตรลักษณ์ มันเก่งกับไตรลักษณ์ถ้าไตรลักษณ์แล้วก็มีสามตัวเท่านั้น มีสามตัวเท่านั้น จะอะไรก็ตามแต่สภาพหนึ่งสองสามรูปนามสังขารก็เป็นไตรลักษณ์ นะจะเป็นสังขารวิญญาณนามรูปก็เป็นไตรลักษณ์ มันทำงานวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ก็เป็นไตรลักษณ์ทั้งนั้นสภาพหมุนวนรอบสั้นๆเรียกว่าไตรลักษณ์ แต่ปริวัติสามนั้นมันหมุนเป็นวัฏฏะครบ สามระบบ เรียกว่าหมุนวัฏฏะครบสามระบบ ไม่ใช่ระบบต่อเป็นช่วงๆนะถ้าต่อไปเป็นช่วงๆเราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทฟังให้ดีนะ ถ้ามันต่อเป็นช่วงๆไปเรื่อยๆนะอันนี้ขึ้นมาเกิดมาเป็นสังขารแล้วก็มาเป็นวิญญาณแล้วก็ไปเป็นนามรูปนามรูปมาเสร็จก็มาเป็นอายตนะอายตนะก็มีผัสสะผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหา อะไรต่อยืดยาไปจนกระทั่งครบปฏิจจสมุปบาทนี่ นั่นก็เป็นการติดต่อโยงใยเรื่อยๆเรื่อยๆไปแต่ละอันนี้มาเป็นอันนี้แต่ละอันนี้มาเป็นอันนี้นั่นเรียกว่าบทบาทของมันเราเรียกว่าอิทัปปัจจยตา คืออันนี้ไปเป็นอันนี้อันนี้มีปัจจัยอันนี้มาเป็นอันนี้พออันนี้มีปัจจัยอันนี้ก็มาเป็นอันนี้มีปัจจัยอันนี้ก็มาเป็นอันนี้ไอตัวอิทัปปัจจยตานั่นคือสภาพของอันนี้เป็นเหตุอันนี้เป็นปัจจัยต่อพับเป็นอันนี้เรียกว่าเป็นปัจจัยต่อเกิดนี่สภาพของอิทัปปัจจยตาเนี่ยซ้อนอยู่ในปฏิจจสมุปบาท ถ้ามันเป็นวงไปวนหมดเลยเราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทถ้าวนไปข้างหน้ามีแต่เกิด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 ไม่รู้จักจบก็เรียกว่า สมุทัยวาน เขาเรียกว่าสมุทัยวาน ถ้าเผื่อว่า ย้อนกลับเสีย ย้อนกลับจาก ปลายของปฏิจจสมุปบาท ดับตั้งแต่ทุกข์กลับย้อนเข้ามาหาสังขารท่านเรียกว่านิโรธวาร หมายความว่าสายดับ ถ้าสายเอาแต่เกิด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 มีแต่เหตุมีแต่เหตุมีแต่เหตุเกิดเรื่อยไปเลย มีเหตุผสมด้วยอิทัปปัจจยตาหมายความว่ามีเหตุแล้วก็เกิดเป็นปัจจัยมีเหตุเกิดเป็นปัจจัยอิทัปปัจจยตาหมายความว่ามีสิ่งนี้เป็นปัจจัยก็เกิดสิ่งนี้มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยก็เกิดสิ่งนี้มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยเกิดสิ่งโน้นมีสิ่งโน้นเป็นปัจจัยเกิดสิ่งโน้นมีเป็นต่อไปเรื่อยไม่รู้สิ่งไหนล่ะ เรียกว่าอาการของอิทัปปัจจยตามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าอยู่ในรอบบนอย่างนี้ท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือวงวนมีบาทะมีวงบาทบ่วง บาทมีบาทบ่วงมีบาทะท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นี่ขออธิบายสูงหน่อยอธิบายไอ้ตัวยากซะก่อนเดี๋ยวจะอธิบายตั้งแต่ต้น ให้เข้าใจศัพท์ทั้งหลายซะก่อนเพราะงั้นศัพท์ที่อาตมาพูดถึงนี่มีอยู่หนึ่งไตรลักษณ์ นะสภาพสาม สองปริวัติสามซึ่งอาตมาตั้งชื่อภาษาไทยว่าสภาพหมุนรอบเชิงซ้อน เพราะมันไม่ใช่มันหมุนรอบธรรมดานะ มันหมุนรอบธรรมดามันไม่ใช่หมุนรอบธรรมดามันวนเข้าไม่รู้เราจะอธิบายยังไงอาตมาก็พูดไปถูกเหมือนกัน ค่อยๆพูดไปแล้วก็ค่อยเข้าใจเหลี่ยมเข้าใจมุมของมันนะ สภาพหมุนรอบเชิงซ้อน นอกจาก ปริวัติสามแล้วก็เป็นปฏิจจสมุปบาทที่อาตมาว่าแล้วปฏิจจสมุปบาทกับปริวัติสามก็ไม่เหมือนกัน คนละเรื่อง แล้วก็อีกคำหนึ่งศัพท์ที่เราก็ได้ยินมาใหม่นี่ท่านพุทธทาสเอามาพูดและเอามาอธิบายอาตมาเองก็ไม่ได้ศึกษาเราไม่ได้อ่านเหมือนกันว่าท่านพุทธทาสอธิบายคำว่าอิทัปปัจจยตาไปแค่ไหนแต่อาตมาเข้าใจคำว่าอิทัปปัจจยตาของอาตมาเองในฐานะของอาตมา เหมือนกันและอาตมาก็เข้าใจเพราะว่าอิทัปปัจจยตาที่อาตมาเข้าใจนี่จะตรงกันกับท่านของท่านพุทธทาสหรือเปล่าอาตมาไม่รู้ นะยังไม่รู้ทีเดียวเพราะว่าอาตมายังไม่ได้ฟังยังไม่ได้อ่านที่ท่านพูดก็ไม่ได้ยังไม่ได้ฟังถนัดถนีหรือว่าท่านเขียนบอกรู้มันจะเล่มโตทีเดียวละที่ท่านบรรยายแล้วเอามารวมพิมพ์เป็นเล่มโตอาตมาก็ยังไม่ได้อ่านดูนะ อิทัปปัจจยตานั้นอาตมาเข้าใจโดยภาษาบาลีและเข้าใจโดยอรรถะเนื้อหาของมันทั้งหมด ว่าเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น สิ่งที่ร่วมกันกับปฏิจจสมุปบาท สิ่งที่ร่วมกันกับปฏิจจสมุปบาท คือมันมีเหตุและก็มีปัจจัยของมันเรื่อยไปเลยทีเดียวอย่างนั้น เป็นตัวร่วม ปฏิจจสมุปบาทนั่นเนี่ยหมายความว่าเรียกตัวมันไป ตัวนี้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 เป็นวงเลยท่านตั้งวงไว้ช่างตั้งชื่อไว้หมดเลย เสร็จแล้วอิทัปปัจจยตานี่เป็นตัวมาร่วมเป็นปัจจัยเข้าไปเรื่อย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 แล้วมันจะปรุงแต่งกันต่อไปเรื่อยนะนี่อาตมาว่าถึงเรื่องของบทบาทของสิ่งที่มันเกิดอยู่ แล้วก็มันไม่รู้จักจบสิ้นสักทีให้ฟัง ถ้าจะจบสิ้นเราก็จะต้องรู้วงกลับของปฏิจจสมุปบาทคือนิโรธวาร เรารู้วงกลับ พอเป็น